ก็สวัสดีผู้ชมทางช่องกับปุยหลุยนะครับผม ก่อนอื่นนะครับผมใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมเอามาพบกับใบงานที่1นะครับผม เรื่องการอ่านออกเสียงบทร้อยแก้วนะครับผมภาษาไทยป.5 นะครับผม ให้นักเรียนตอบคำถามต่อไปนี้ ข้อที่1ร้อยแก้วคืออะไรนะครับผมร้อยแก้วเป็นข้อเขียนที่นำมาเรียงเป็นข้อความหรือเรื่องราวนะครับผม ซึ่งมีแบบต่างๆ เช่นจะเป็นแบบการบรรยาย แบบพรรณนา อธิบาย คำสั่ง ข้อแนะนำ หรืออาจเรียกร้อยแก้วสั้นๆ ตามความเข้าใจว่า ความเรียงนะครับ ความเรียงแล้วเรียกสั้นๆว่าความเรียง เรียกยาวๆว่าร้อยแก้วครับ <laughs> โอเคครับมาดูข้อ2ครับผม ข้อ2การออกเสียงร้อยแก้วมีหลักการอ่านและมารยาทอย่างไร เรามาดูหลักการอ่านครับผม ให้สรุปเป็นแผนผัง อันนี้ก็เป็นแผนผังมานะครับผมหนึ่งนะครับ อ่านคำให้ถูกต้อง ให้ถูกต้องตามอักขระวิธี เช่นคำประสม คำควบกล้ำ คำพ้อง คำที่มีรอหันนะครับผมโอเคมาดูตัวต่อมาครับผม อ่านออกเสียงพยัญชนะให้ถูกต้อง เสียงดังฟังชัดเจนครับตัวนี้ ต่อมาครับผม อ่านให้คล่องแคล่ว ไม่มีตะกุกตะกัก มีบุคลิกภาพ ท่าทางในการอ่านที่สุภาพนะครับ เรียบร้อยและเหมาะสมนะครับผม ต่อมาครับผม เว้นจังหวะ เว้นวรรคตอนให้ถูกต้อง เหมาะสมรู้จักการเน้นคำเพื่อไม่ให้เข้าใจความหมายผิดไปนะครับผม ก็จบลงไปแล้วนะครับผม กับช่องกับปุยลุยนะครับผมเนี่ยอย่าลืมกดติดตามนะครับผม ช่องกับปุยลุยยังไงก็ขอบคุณครับ